เจ้าขายความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจแค่ยิ้มก็อดไม่ไหว
นั่นแน่
อยากได้คนนี้
พอแก้วแก้วพอ
เจ้าขาย
พอพอเดี๋ยวอุปชาจะลุกขึ้นเต้นเข้า
อะไร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดี เออ
อุกาสะวันทามิพันเต
ถูก
เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตรา จนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน
ไอเดี๋ยวไอ้แก้ว มึงท่องหน้าไหนอ่ะ
อ้าว แล้วมึงดูยังไงอ่ะอ่านไม่ทันเนี่ย
กูอ่านแล้วเนี่ย
หน้าสองวรรคสาม
ไว้ นี่มันเป็นคำแปล
เออ
แปลบาลีเขา
เนี่ยนะ
เออมันเหมือนกับแบบว่าเราไปอยู่เนี่ยเราเป็นเหมือนหัวสอนพุ่งชนธรรมะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ เอามึงลองท่องอีกอีกเที่ยวดินะ
เออ ขันหน้าอยู่ในมือยังไงเนี่ย
กูดูอยู่เนี่ยหน้าสองวรรคแปดน่ะ เอาอีกรอบดิ
เอาใหม่นะ
เออ ช้าๆล่ะกูตามไม่ทัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะวันทามิพันเตขายความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจแค่ยิ้มก็อดไม่ไหว
ไหนวะ
นั่นแน่
อยากได้คนนี้
พอแก้วแก้วพอ
เจ้าค่ะ
พอพอเดี๋ยวอุปชาจะลุกขึ้นเต้นเข้า
อะไรท่องขันนาคอยู่อะไรเนี่ย
มึงมันมั่วมึงเข้าข้างกันน่ะ
มามั่วอะไร
ไอ้มันเป็นมึงเข้าใจคำว่าขานนาคไหม
เขาก็
ขานนาคเนี่ย
เออ
ขานน่ะเจ้าข้าเอ้ยเนี่ยเป็นการขานนะเปล่าขานว่าเราเนี่ยจะบวชเป็นลูกของพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เออ
เจ้าข้าเอ้ยขานนะ
เออ
อ่ะได้เออมาเป็นช่องเป็นฉาก
อืม
ขานนาค
เออแล้วมึงอะท่องได้หรือเปล่า
กูท่องได้
เออมาจับผิดคนอื่นเขาเนี่ย
อ่ะมึงดูกูท่องได้แล้วกัน
อ่านท่องเลยเดี๋ยวดูเอง
กูเด็กวัดอยู่แล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
อืม
รีบท่องหน่อยอุปชามีงานต่อ
อืม
อุกาสะวันทามิพันเต ไม่บอกว่ารักตรงไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงขึ้นมึงก็ผิดเลย
ฝ่ายมึงจะบวชเนี่ยทำไมมึงไม่บอกอ่ะ
เออมึงท่องคาถาบูชาหมาทำไมเนี่ย
บูชาหมาด้วย
หมาดำ
หมาดำหมาผีนั่นน่ะ
เออ
หมาดำด้วยนึกถ้าเกิดมึงเป็นพระไปมึงต้องอุ้มหมาดำนะเนี่ย
ไม่ดี เออ
ถ้าอุ้มหมาทีอุ้มแมวมึงเป็นปอบปะเนี่ย
อ๋อ เป็นจ้องเป็นฉากในใจ
เออได้ปะเนี่ยเอาดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เมื่อกี้บูชาหมาดำ
ๆเออ
ไม่ดังนะมั้งเพลงกูอ่ะ อุกาสะวันทามิพันเต รักนะตัวเอง
ไม่ใช
ไม่ใช่
่ เออมึง
ไว้ ไม่มีเมตตาธรรมรักมาตัวเองแม่งเห็นแก่ตัวชิบหายเลย
<laughs> มันคาถาเลี้ยงข้าวผี
อะไรนะ
เลี้ยงข้าวผี
คาถาเลี้ยงข้าวผี
เอออะไรวะรักหน้าตัวเองอะไร
เออ อย่างสอนพระรามเนี่ยเขายังเป็นกุศโลบายว่าเออนี่เป็นลูกศรนะยิง
เป็นธรรมะนะเออเข้าไปในใจคนอะไรเงี้ย
เป็นธรรมะเออ
มึงเนี่ยอยู่เป็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูขออีกรอบนะ อุกาสะวันทามิพันเต
มันท่องไม่ได้หรอก
พี่กลับมาคราวนี้แค่อยากจะมั่นใจ ว่ายังไม่ลืมกันไป ใช่ไหม หน้ามน
สาธุ
โอ้ย
เออ
ที่เพลงมึงน่ะสาธุ
นี่แหละนี่แหละ
เออ
ที่เพลงกูแย่งข้าวผีหมาดำมั่ง
เพลงเขาว่าอะไรนะ
กลับมาคราวนี้
ที่กลับมาครั้งแสดงว่าเราเคยหลงและเริงทางผิด
เออแล้วกลับมาพระธรรมะ
แต่ว่าเราเรากลับมาอยู่ในร่องในรอยตรงกลาง
แก้ว
อืม
ได้
แก้วหลบสิจะถีบไปนั่น
ฮะ
แน่
<laughs>
นั่นไงมึงบวชไม่ได้แล้วมึงใจร้อน
เออ
มึงมึงแกล้งกูอ่ะเพื่อน
มึงใจร่มๆดิเนี่ยเดี๋ยวต้องบวชด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เออกูรู้แล้ว บวชบวช